สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ก็มาพบกับมาดามคำนวณอีกคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามสิมาวางแนวทางของสรุปโค้งสุดท้ายลาวพัฒนาเมื่อนี้เป็นวันที่ สิบแปด แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องกลับมาแล้วค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วเนาะลาวพัฒนาที่ เอฟ ซี รอคอย ว่าเมื่อนี้เจ็ดเซียนดังสิไปถึงสปปลาวบอกกราบขอบคุณขอบคุณเจ็ดเซียนดังที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเขามีหลุดเด้อค่ะเด้อชอบกระจัดขัดก็ผ่าน แล้วก็กราบขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมเฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นของเลขมีที่มา เป็นจังไดพ่อแม่พี่น้องลงคลิปให้แล้วเอาไปไว้ฝัน ฝันดีบ่น้อฝันดีบ่น้อของเพิ่นหลุดเนาะค่ะเนาะของเลขมีที่มาแต่ ทางยโสธรกับทางอุบล เข้าไปหกศูนย์ศูนย์หกเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นเอาสองตัวหนารัฐบาลลาวออกหกเลขหกตัวจะมีศูนย์หกสองศูนย์หนึ่งหนึ่งนะคะ แต่ว่าทางอุดรทางหนองบัวลำพูเอาศูนย์หนึ่งหนึ่งแล้วก็สองศูนย์ล่างเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ ลงคลิปให้แล้วประชันกับเลขเด่นประจำวัน มีผู้ใดเอาไปฝันไปเนาะมีผู้ใดเอาไปฝันไปเนาะฝันว่าจังใดเราเขามาคอมเมนต์เนี่ยเป็นตาใดเป็นตาดีเป็นตารวยบ่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> แต่เฮาสิรวยหรือเฮาเฮาสิจนไปหนามาเบิ่งกันต่อไป ตามคือเก่าแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอดบ่ได้ดอก อดบ่ได้ดอก ลงทุนไปหลายแล้ว มาไปคือเก่าคิดฮอดเสียงจ้อยๆบ่เนาะบ่เห็นกันหลายวัน เป็นอาทิตย์เนาะพ่อแม่พี่น้องกับรัฐบาลสปปลาวมื้อนี้เฮาไปสปปลาวนำกัน กับเจ็ดเซียนดัง ว่าสิเป็นจังใดสิเข้าสิปังบ่อาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มา เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้วันที่สิบแปดนะคะหนึ่งกับสามสองตัวสี่หางหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสามเจ็ดสามเก้าเบิ้ลจะเป็นสามสามสามตัวสามหางหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามเก้าหนึ่งสามสามสองตัวเน้นสองหาง เน้นที่สามรูดที่สามเด้อค่ะเด้อเน้นไปที่สามเจ็ดสามเก้าสามตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามเก้าอ่ะแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาเลี้ยวไปตัวเป็นของใคร เป็นของชอเชษชัยเนาะค่ะเนาะ ของชอเชษชัยกับบ่เดินคือกันพ่อแม่พี่น้องไปทางอันอุบล ไปทางอุบลแล้วก็ไปทางอันยโสคือกันพ่อแม่พี่น้อง ของชอเชษชัย ศูนย์หกหกศูนย์เข้าตัวเน้นตัวจ่อซ้ำเด่น มื้อนี้ไปไหมพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ต้องไป จับตามองดีๆเด้อเผลอปุ๊บเข้าปั๊บพ่อแม่พี่น้องเจ็ดเซียนดังต้องมาแน่นอนวันนี้แต่บ่รู้สิเป็นของไผเท่านั้นล่ะ <laughs> มาดามเน้นให้แน่เน้นให้แน่เอาเน้นๆสามตัวเพิ่นว่าโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือลำบากใจแท้เนาะ บ่มีไผรู้แม้ทุกอย่างให้แค่เป็นแนวทางเนาะเอาเสี่ยงดวงไผสิ้นมั่นวาสนาคนเฮาบ่รวยพร้อมกัน ถ้าไม่รวยเออถ้ามีแต่รวยพร้อมกันสิบ่มีคนจน ถ้ามีแต่คนสวยก็สิบ่มีคนขี้ร้ายพ่อแม่พี่น้องเอาว่ากันไป แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของชอเชษชัย ชอเชษชัยให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้สามกับห้าสองตัวสี่หาง สองตัวก็จะมีสามเจ็ดสามแปดห้าเจ็ดห้าแปดเบิ้ลจะเป็นสามสามห้าห้าสามตัวสี่หางบุ้ยเว้าคักเนาะเจ้าก็ได้สามตัวสามหาง ห้าสามเจ็ดห้าสามแปดห้าห้าสามสองตัวเน้นสองหางเน้นที่สามเน้นที่สามอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง เน้นที่สามรูดที่สามเน้นไปที่สามเจ็ด สามแปด สองตัวสามตัวเน้นสองหางห้าสามเจ็ดห้าสามแปดแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของชอเชษชัยอะกราบขอบบุญขอบคุณชอเชษชัยแล้วก็เลขมีที่มาเนาะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆ อ่ะต่อไปเป็นของ บ่ให้เบิ่งฮอดประวัติเด้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ว่ามาดามอย่าให้เบิ่งหลายให้เบิ่งแค่ประวัติมือเดียวก็พอละพะนะ เอาจังซี่บ่เบิ่งซ้ำนี่บ่พ่อแม่พี่น้องเอ้าของอันล็อกจิกกับเข้าไปอยู่เด้องวดก่อนหน้านั้นวันที่เก้าเนาะเจ็ดกับเก้า มาทั้งสองตัวบนล่างแตกสามช็อต เอาเบิ่งซ้ำนี่บ่พ่อแม่พี่น้องเอาให้ถือใจ เอฟ ซี เลยมาดามเป็นคนใจดีอยู่แล้ว ทั้งสวยและใจดีแต่ ไม่รวย <laughs> มื้อนี้ล่ะสิรวยผู้ใดไปก็มาดามรวยแท้มื้อนี้มามาไปนำกันเด้ออย่าปล่อยมืออย่าปล่อยมือฉันนะวันนี้นะคะไปนำกันอะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขล็อกจิกพารวยวันนี้ ล็อกจิกพารวยให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้สองกับสาม สองตัวสี่หางสองสี่สองหก สามสี่สามหกเบิ้ลจะเป็นสองสองสามสามสามตัวสามหาง สามสองสี่สามสองหกสามสามสองสองตัวเน้นสองหางเน้นที่สองรูดที่สอง เน้นไปที่สองสี่สองหกสามตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่สามสองสี่สามสองหกเด้อค่ะเด้ออ่ะแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุญขอบคุณ ล็อกกิกผ้ารวย ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของเซียนหนุ่มเนาะค่ะเนาะ ของเซียนหนุ่มกับบ่ผ่านพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่เนาะค่ะเนาะไปแบบรัวๆไวๆเลยสั่นพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นว่าอย่าให้เบิ่งหลายถอมาดาม อัน ให้เบิ่งตัวมื้อนี้โลดว่าซั่น เข้าบ่เข้าว่ากันพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ะทุกคนให้สิทธิ์ซึ่งกันและกันกราบขอบคุญขอบคุณแทนเซียนที่ เอฟ ซี ยังติดตามชมมักของผู้ใดจิ้มของผู้นั้นพ่อแม่พี่น้องเอาใจตัวเองนะคะบ่ต้องไปเอาใจคนอื่นดอกมันเอาอยู่จ้อยๆอยู่จังซี่ก็บ่ต้องมาเอา มันตามมาดามหมดซุอย่างเด้อ <laughs> มาดามก็ซ้ำกันกับพ่อแม่พี่น้องละเศร้าคือกันนั่นล่ะเอ้าดวงไผสิ้นมันมื้อนี้ ดวงไผสิมาดวงไผสิอยู่ เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้สี่กับหกสองตัวสี่หาง สองตัวก็จะมีสี่ศูนย์ สี่สอง หกศูนย์หกสองเบิ้ลก็จะเป็นสี่สี่หกหกสามตัวสามหางสี่หกศูนย์สี่หกสองสี่สี่หกสองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่หกรูดที่หก เน้นไปที่หกศูนย์ หกสองสามตัวเน้นสองหาง สี่หกศูนย์สี่หกสองเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขลับนางฟ้าเนาะค่ะเนาะเลขลับนางฟ้ากับบ่ผ่านต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนครับ งวดที่ผ่านมาหลุดกระจุยพ่อแม่พี่น้อง ตายเรียบคือเพิ่นว่านั่นล่ะ เอฟ ซี ยังว่าดูอยู่ เจ็ดเซียนดังตายเรียบพะนะว่าก็มีนี่ล่ะตายเรียบ <laughs> ตั้งแต่เฮ็ดมาหลายปีแล้วพ่อแม่พี่น้องลาวพัฒนานี่เริ่มมาหลายปีแล้วเด้ ว่าก็ตายเรียบนี่ล่ะ งวดที่ผ่านมานี่วันที่สิบเอ็ดวังหันเนาะก่อนสงกรานต์นี่ย่านได้ไปเที่ยวสงกรานต์ย่านมีเงินบ่ลาวพัฒนานี่ อ่ะ มื้อนี้ถ้าผู้ใดสิตามเลขลับนางฟ้าเลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ สามกับหกสองตัวสี่หาง สามศูนย์สามหนึ่งหกศูนย์หกหนึ่ง เบิ้ลก็จะเป็นสามสามหกหกสามตัวสี่หางสามตัวสามหางโอ้ยเจ้ากระไดเนาะมาดา สามตัวสามหางก็จะมี หกสามศูนย์ หกสามหนึ่ง หกหกสาม สองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามตัวเน้นหาสองหาง หกสามศูนย์ หกสามหนึ่ง แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าและไปต่อเป็นของใคร เป็นของซ่องสุวรรณ ซ่องสุวรรณกะ หลุดเนาะค่ะเนาะ ซ่องสุวรรณกะหลุด มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่พ่อแม่พี่น้อง กันเข้าก็เข้านำกัน อย่าลืมเบิ่งโอ้ยมาดามลืมบอก อย่าลืมเบิ่งตัวเบิ้ลเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ จำได้บ่มาดามเว้าก็มื้อวันที่สิบเอ็ด อย่าลืมตัวเบิ้ลนะว่าซั่น ออกเบิ้ลอีหลีออกหนึ่งหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง มาดามว่าหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์นี่ก็เป็นเงินได้ว่าซั่น ออกหนึ่งหนึ่งอีหลี อย่าลืมตัวเบิ้ลเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เด้อ อ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของซองสุวรรณ ซองสุวรรณให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ศูนย์กับสอง สองตัวสี่หาง ศูนย์หกศูนย์แปด สองหกสองแปด เบิ้ลจะเป็นศูนย์ศูนย์สองสอง สามตัวสามหาง ศูนย์สอง สองศูนย์หกสองศูนย์แปด สองสองศูนย์ สองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ศูนย์หกศูนย์แปด สามตัวเน้น สองหาง เน้นไปที่ สองศูนย์หกสองศูนย์แปด แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของดารามาดาม เป็นของดารามาดามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตัวติดมาอยู่เด้ศูนย์กับสองแต่ว่าตัวเด่นบ่บ่เดินเนาะ ตัวเด่นบ่เดินต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับสำหรับผู้ตามของมาดามเนาะกราบขอโทษขออภัยมื้อนี้มื้อใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องมีไผสิไปนำบ่ยกมือขึ้น คันไผสิไปกับมาดามยกมือขึ้นบ่แน่เด้อมื้อนี้เด้อบ่แน่เด้อ มื้อนี้บ่แน่ บ่แน่อาจจะได้ข้ามโค้งสบายดีสปป.ลาวเด้ สิพาไปอัน อันดื่มน้ำปานะอยู่สปป.ลาวพ่อแม่พี่น้อง <laughs> อ่ะมาดามให้วันนี้รูด ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ สองกับ สาม สองตัวสี่หาง สองเจ็ดสองเก้า สามเจ็ดสามเก้า เบิ้ลจะเป็นสองสองสามสาม สามตัวสามหาง สองสามเจ็ด สองสามเก้า สอง สามสาม สองตัวเน้นสองหาง เน้นที่สามรูดที่สามเน้นไปที่สามเจ็ดสามเก้าอย่าลืมเด้อตัวเบิ้ลนำเด้อมือนี้เด้อ เน้นสามคักๆว่าสิมาบ่มักสามเจ็ดสามเก้าพ่อแม่พี่น้อง ว่าของมาดามสิเข้าตัวใดงวดก่อนมาดามเน้นแต่สามเจ็ดเนาะ มาออกสามเหมือนมาออกหยังหื้องวดนั้น บ่บ่ได้บอกห้าเจ็ดบ่หึ เอางวดนี้เน้นสองหางมักนำบ่สามเอาหยังใส่พ่อแม่พี่น้อง สามตัวเน้นสองหางสองสามเจ็ดสองสามเก้าเอาสองนี่ละไส้จัดไปพ่อแม่พี่น้องแล้วก็อย่าลืมเบิ้ลด้วยนะคะ อาจจะเป็น สามสาม สามสามเจ็ดก็ได้เด้เนาะแม่นบ่สามสามเจ็ดพู้นแล้ว เอาเข้าโกเจ้าของพู้นแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของมาดามวันนี้เนาะ ไปคือเก่าแล้วพ่อแม่พี่น้องอย่าปล่อยมือเด้ออย่าปล่อยมือเด้อไปน้ำกันไปน้ำกันหรือสิกอดข้อบ่กอดบ่ได้แล้วเลขบ่เข้าของเจ้ามาดามติ บ่อยากใกล้ปานใดแล้วว่าติ อย่านั่งไกลหลายสนะยับมา บ่แน่เด้มื้อนี้สิได้ไปผู้เดียวเด้กันบ่มีผู้ไปนำ อ่ะต่อไปเป็นของ เลขเด่นประจำวันสำหรับแฟนคลับที่เรียกร้องเนาะ เอาอยู่มาดามเอาอยู่เพิ่นว่า ลงประชันกันให้แล้วกับ กับเลขมีที่มา กับเลขมีที่มาตัวนี้เนาะค่ะเนาะ งวดที่ผ่านมาบ่ผ่านเนาะบ่ผ่านก็คือบ่ผ่านพ่อแม่พี่น้องเพิ่งจะหลุดนี่ล่ะค่ะ เพิ่งจะหลุดนี่ล่ะค่ะเดินยาวมาหลายงวดแล้วเด้พ่อแม่พี่น้อง เดินยาวมาหลายงวดคักแล้ว แล้วงวดที่ผ่านมาหลุดกระจุย งวดนี้ก็กอดข้อกันมากอดข้อกันมาหลายงวดแล้ว เห็นกันอยู่เนาะสำหรับ เอฟ ซี เก่ารู้กันแต่ เอฟ ซี ใหม่อาจจะยังไม่รู้อ่ะแคปหน้าจอ เลขเด่นประจำวันให้มาวันนี้ลาวพัฒนาเน้น หลักหน่วย สามตัวนี้ต้องมาให้เห็นหนึ่งตัวถึงสองตัว เน้นหลักหน่วยก็จะมีหนึ่งมีสองมีสามเป็นจังไดเป็นตามาบ่พ่อแม่พี่น้อง มีตัวใดมักบ่คือบ่ คือบ่พ่อแม่พี่น้องค่ะอ่ะ แคปหน้าจอไว้เอาไว้พิจารณาแล้วเฮามาเบิ่ง ตัวจับคู่บัดบ่มามัดทั้งสามทั้งสี่ตัว <laughs> เลขหกตัวบ่เข้าจักตัวพ่อแม่พี่น้องโอ้ยสปป.ลาวเจ้าที่มันเฮ็ดขายหน้าขายตาข่อยคักเนาะสาวสวยทั้งหกคนนั่นแหม เจ้าก็จิแม่นเฮ็ดขายหน้าขายตาดารามาดามคักแหมแล้วบ่ให้ไปนำเนาะสปป.ลาวเอามื้อนี้ไปใหม่มื้อนี้เพิ่นยอมแล้วเพิ่นว่าสิหมุนใส่ของมาดามนี่ล่ะพะนะ สร้างว่าแท้ คันบ่ว่าคิดอันคิดเองเออเองอันนะโมไปก่อน ขอให้นะโมเด้อมื้อนี้นะโมแตกเด้อมื้อนี้เด้อ เลขเด่นประจำวันวันนี้ เน้นหลักหน่วยเด่นหลักหน่วยจะมีหนึ่งมีสอง มีสาม เด่นหลักสิบจะมีสี่มีเจ็ดมีศูนย์เป็นจังไดเป็นตะคือบ่พ่อแม่พี่น้อง เป็นตะคือบ่มาดามมักแต่มันนี่แล้วล่ะเจ็ดสามสามเจ็ดว่าสิมาบ่อ่ะแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามเลขเด่นประจำวัน คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีให้ได้ไปสปป.ลาวสู่ผู้สู่คนแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณเจ็ดเซียนดังเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมเนาะบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้เห็นทุกคลิปเนาะค่ะเนาะเอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะลาวพัฒนาเพราะว่าถ้าถ้าเข้าแล้วต้องมาได้นี่ต้องต้องต้องมันลงคลิปต่อ <laughs> อ่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ